ว่าไงขันห้า มีอะไรเหรอลูกหึ
ฮะ
มีอะไรครับ ขันห้า
อะไร
ทำไมอะลูกหึ
แมวอะ
โอ้ น้ำพริก พริก เกลือ พรุ่งนี้กินมะขามดีกว่า นี่พริกเกลือยังเหลือนะคะ น้ำลายแตกเลย พรุ่งนี้กินมะขามดีกว่า เก็บไว้ก่อน หิวเหรอลูก ขึ้นมากินนี่หิวเหรอ โอ้ จะเอาเสื้อผ้าลงไปซักอยู่ พอพรุ่งนี้เอาเสื้อผ้าในตะกร้านี้ไปซักลงเครื่องเลยเนาะ ไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูนะคะ ว่าคุณพ่อทำอะไรด้านล่างนะคะ พ่อกำลังทำอะไร
ต้มไข่กับจีข้าว
โอ้โหกินข้าวจี่อีกแล้วเหรอ
แม่กินไข่ต้มพ่อกินข้าวจี่
โอเค นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมลงไปดูนะคะ ว่าข้าวจี่กับไข่ต้มเป็นยังไงนะจ๊ะ โอ้โหข้าวจี่ ข้าวจี่น่ากินจังเลยนะคะเป็นมื้อที่เท่าไหร่แล้ว ที่เรากินข้าวจี่พ่อ
มันกินแล้วมันไม่เบื่อเข้าใจไหม
ไม่เบื่อหรือว่าไม่มีจะกิน
มันก็ผสมผสานกันนะช่วง
<laughs> สวัสดีคะ
สวัสดี่ครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านเคลื่อนที่ Family on Tour นะคะท่านผู้ชมใครที่เข้ามาชมคลิปแล้วนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด
ครับ
Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้เราสองคนตายายนะคะ นะคะเหมือนเดิมค่ะวันนี้นะคะอย่างที่คุณพ่อบอกนะคะข้าวจี่ค่ะเมนูข้าวเย็นนะคะ
ของคุณพ่อครับข้าวจี่ไข่ของคุณแม่
ใช่ค่ะส่วนของคุณแม่นะคะก็เป็นไข่ต้มนะคะ2ฟองนะคะ
ไข่ไก่ ไข่ต้ม2แกะ
พ่อเอายกให้ท่านผู้ชมดูหน่อยสิ ยกทั้งกระทะเลย พอยกทั้งกระทะเลย นี่นะคะท่านผู้ชมไข่ต้มนะคะ2ใบนะคะ นะคะก็เมนูง่ายๆนะคะสำหรับ คุณแม่นะคะก็อย่างที่บอกเนาะว่าบางวันก็กินดีบ้างบางวันก็กิน แบบนี้บ้างอะไรเงี้ยนะคะ มันเป็นวิถีชีวิตทางจิตวิญญาณอะทุกคนนะคะก็ มันแล้วแต่นะคะมันแล้วแต่จริตนะคะความชอบของแต่ละคนว่าอยากจะใช้ชีวิตยังไงนะคะแต่ว่าสำหรับของคุณแม่นะคะก็ใช้ชีวิตประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เราก็ นั่งกันอยู่ด้านนอกนะคะ จะบอกว่า
ครับ
หน้าหนาวมันเหมือนไม่หนาวอ่ะท่านผู้ชม
ตอนนี้มันอากาศฤดูไหนเป็นฤดูไหนอ่ะ
ใช่แต่มันเป็น feel หน้าหนาว มันยังไงอ่ะ คือหมายถึงว่ามันเป็น feel หน้าหนาว แต่อากาศมันไม่ได้หนาวเหมือนฤดูหนาวที่ผ่านมาเมื่อหลาย
ครับ
ๆ ปีที่ผ่านมาใช่ไหม
ครับ
เมื่อปีนู้นอะไรเงี้ยนะคะ
ฤดูหนาวมันหายไปไหนไม่รู้อ่ะ
ใช่ก็อย่างที่บอกนะคะว่า โลกของเรามันเปลี่ยนไปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไป มันก็ไม่มีอะไรที่มันจะต้อง อยู่ตลอดไปแหละท่านผู้ชมนะคะ มันก็มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะคะ มี ผ่านมาแล้วก็ต้องผ่านไปนะคะ มีสุขแล้วมันก็ต้องมีทุกข์นะคะ มีสมหวังนะคะ มันก็ต้องมีผิดหวังนะคะ มันเป็นธรรมดานะคะ เราก็ต้องมองทุกอย่างให้มัน ตามความเป็นจริงอ่ะทุกคน นะ ก็วันนี้นะคะ เราสองคนตายายนะคะ ก็อย่างที่บอกนะว่าได้ทำความสะอาดนะคะ ในส่วนของด้านนอกนะคะรถบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่เก็บของชาร์จแบตเตอรี่
ครับชาร์จแบตเตอรี่ไอ้รถยนต์นะครับ
แล้ว ใช่ แล้วก็ขึ้นไปกวาดหลังคาพ่ออธิบายซิว่าทำไมขึ้นไปกวาดบนหลังคา
เพราะเราจอดหลายวัน ขึ้นไปกวาดบนหลังคาเพราะว่าไอ้ใบก้ามปูเนี่ยมันหล่นลงที่แผงโซลาร์เซลล์ครับ ทีนี้ถ้าเราไม่กวาดออกเนี่ยการรับพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย มันไม่เต็ม 100% ครับ มันก็จะ คุณภาพมันก็จะด้อยลงเหลือ 60-70% มันก็จะชาร์จไม่ค่อยเต็ม เราต้องขึ้นไปกวาดกวาดแล้วปุ๊บเราก็ผ้าชุบน้ำเช็ดเช็ดให้สะอาดและใสครับ
ใช่ค่ะนะคะแล้วก็
ประมาณนี้
เนี่ยนะคะ แล้วก็ เช็คระบบอะไรนะหม้อน้ำใช่ไหม
ครับหม้อน้ำน้ำมันเครื่อง
แล้วก็ทำความสะอาดหน้ารถนะคะเอาพรมอะไรหน้ารถเงี้ยมาสะบัดขี้ฝุ่นออกอะไรเงี้ย
ครับ เช็คน้ำมันเบรก
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำความสะอาดล้อเนาะ
ใช่ครับภายนอกครับ
ซึ่ง ใช่เพราะว่าล้อเนี่ยค่ะคือมันมีแต่โคลนอ่ะท่านผู้ชม เพราะว่าตอนที่เราพเนจรไปอ่ะเราไปแคมป์ตรงที่มันมีขี้ดินขี้โคลน
ช่วงก่อนมันเป็นฤดูฝนไงครับ
ใช่
เราเลยไม่ล้าง
ใช่ค่ะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำความสะอาดนะคะล้อรถนะคะ แล้วเสร็จปุ๊บก็จะเอาอะไรนะ ตัวอะไรนะมาทาให้มันสวยอ่ะ
ก็เดี๋ยวไปหาน้ำยาทายางดำครับ
ใช่
แต่ยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
ใช่ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็พรุ่งนี้ก็ทำในส่วนของตรงนี้เนาะ
ครับ
แล้วก็จะรอในส่วนของผ้าม่านค่ะท่านผู้ชมนะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็เอาผ้าม่านไปอันเก่าอะนะคะ ไปให้ช่างเขาเย็บนะคะ ก็คิดว่าพรุ่งนี้เสร็จไหมพ่อ
ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองไลน์ลองทักไปหาพี่เขาก่อน
โอเคนะคะ เดี๋ยวถ้าสมมุติมันเสร็จยังไง เดี๋ยวเราก็จะเอามาติดตั้งเนาะ ติดตั้งเสร็จนะคะท่านผู้ชมก็อย่างที่บอกนะว่าเดี๋ยวเราก็จะเดินทางพเนจรไปที่เชียงใหม่นะคะ เดี๋ยวก็มาดูกันนะว่าเราจะไปแคมป์ที่ไหน ไปนอนกันที่ไหนใช่ไหม
ครับ
ไปพเนจรไปอะไรที่ไหนทุกคน
คุณพ่อก็อยากไปแล้วอะครับ
วิถีชีวิตอะนะคะ แบบว่ามันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มันคือจะบอกท่านผู้ชมเอาไว้นะคะ ว่าความเป็นเรียวอะนะคะ ความเป็นเรียวหรือความเป็นตัวตนอะนะคะ มันจะมีหลากหลายนะคะ มันไม่คือ คือนี่คือชีวิตนะคะ อย่างที่คุณแม่เคยพูดบ่อยๆว่านี่คือชีวิตของคนคนหนึ่งนะคะ ที่มีเขาเรียกว่าจริตนะคะ หรือว่านิสัยว่าชอบใช้ชีวิตกันแบบนี้นะคะ แล้วก็อะไรนะเขาเรียกว่า มันก็จะมีความหลากหลายอะไรเงี้ยนะคะ มันบอกไม่ได้หรอกทุกคนมันก็เป็นไปตาม feel บางทีเนาะเออนะคะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะคะ มันก็คือเป็นธรรมชาติของโลกใบนี้นะคะ ที่ยึดถือไม่ได้อะไรสักอย่างนะคะ เออนะคะ โอเค สุกยังพอเนี่ย
ข้าวพ่อสุกแล้ว
สุกแล้วใช่ไหมไข่ล่ะ
ครับ ไข่สุกแล้ว
โอเคค่ะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามากินข้าวจี่กับไข่กันนะคะไป <laughs> โอ้โห ไข่ต้มกับข้าวจี่มาแล้วนะคะท่านผู้ชม
อันนี้มันของพ่อ แม่กินนี่
เออ นะคะ
อย่ามาแย่งข้าวจี่อ่ะ
ไม่ได้หนูก็จะกินมั่งหนูก็ชอบเหมือนกันแล้วข้าวจี่เนี่ย เออ มาค่ะท่านผู้ชมมากินอาหารเย็นกันนะคะ
เย็นที่ไหนร้อน
อาหารร้อนเป็นอาหารเย็น
แกะแทบไม่ได้เลย หาว่าอาหารเย็น
นี่ค่ะข้าวจี่
ลองจับดูที่ร้อนหรือว่าเย็น
ร้อนดิ
อาหารร้อนสิแม่
ใช่
อาหารเย็นอาหารเย็น มือจับแทบไม่ได้อะไรไข่ยิ่งร้อนเลย
ขันห้าไปไหนนะพ่อ
เขาไปเที่ยว เดี๋ยวเขาก็กลับมาเขาเหมือนเด็กอะเที่ยวเต็มที่แล้วขึ้นมาคลักคลักคลักเสียงบันไดอะ
อาหารบางคนก็อาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นอาหารที่แบบอีกอย่างหนึ่งเนาะ
แล้วแต่ชอบอ่ะเนี่ย ขนาดต้มจนน้ำแห้งเลยนะยังเป็นมะตูมอยู่
ท่านผู้ชมดูดิ อร่อยอ่ะ นี่นะคะ
ชอบเพราะคุณพ่อชอบข้าวจี่
มื้อเย็นค่ะท่านผู้ชม มื้อเย็น ข้าวจี่นะคะ เป็นเดือนแล้วเนี่ย ยังไม่เบื่อเลย
ตรงนี้เราก่อไฟได้เราก็รีบๆกินนะเดี๋ยวถ้าเราไปท่องเที่ยวอ่ะ ไม่สามารถจี่ข้าวได้ก็ไม่ได้กินอ่ะ
จี่ในเตาสิ เตาในรถบ้านทำได้อยู่ แต่มันจะไม่ได้บรรยากาศใช่ไหม
ใช่เตาอินฟราเรดกับไอ้เตาถ่านไม่เหมือนกันนะ
นี่ค่ะเมนูง่ายๆนะคะสำหรับอาหารเย็นนะคะท่านผู้ชม สองตายายนะคะ
แฮมเบอร์เกอร์
ก็พรุ่งนี้คุณแม่คิดว่า เราทำเดี๋ยวมาดูก่อนว่าบ่ายๆนี้นะคะ เราจะทำเมนูอะไรเนาะ แต่คุณแม่คิดเมนูเอาไว้แล้วนะคะ คุณแม่จะทำน้ำยาป่าค่ะท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าฝีมือการทำน้ำยาป่านะคะ ของคุณแม่เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ แต่บอกไว้ก่อนเลยว่า เป็นแบบ อาหารเขาเรียกว่าไม่มีเนื้อสัตว์นะคะท่านผู้ชมคุณแม่จะเอา เห็ดนะคะ มาแทนเป็นเนื้อนะคะ นะคะ เดี๋ยวมาดูกันท่านผู้ชมว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะคะสำหรับ ฝีมือนะคะ การทำกับข้าวของคุณแม่นะคะ
ลูกชิ้นเจก็มี ทำมาจากเห็ดหอม
กินเจบ้างกินเนื้อบ้างนะคะ กินพืชบ้าง กินหญ้าบ้างนะคะ กินหนอนบ้างกินไส้เดือน <laughs> ล้อเล่น อร่อย ไม่ใช่ว่า เรากินแบบนี้ทุกมื้อนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวว่างๆจะพาท่านผู้ชมนะ ไปกินแบบหมูกระทะบ้างอะไรเงี้ยนะคะ แบบ อาหารทะเลบ้างอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยว คอยติดตามกันเนาะบางคลิปอาจจะได้เห็นคุณแม่นะคะ ไปนั่งแบบ กินหมูกระทะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ครับถ้ามีสปอนเซอร์ก่อนนะ
โอ้ย พ่อนั่นแหละเป็นสปอนเซอร์ เนาะสปอนเซอร์นะคะ อยากเข้าก็เข้านะคะท่านผู้ชมตอนนี้ว่างนะคะ ว่างงานนะคะ ตกงานนะคะ โอเค โอเคค่ะท่านผู้ชมนะคะ หลังจากที่เรากินข้าวเย็นกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณแม่ก็ได้ไปอาบน้ำนะคะ แล้วก็คุณพ่อก็ได้ไปอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เวลานะคะทำ หน้าที่ของเรานะคะ หน้าที่ของเราแต่ละวันนะคะ ก็มีอะไรบ้างนะคะ เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว และหน้าที่สุดท้ายนะคะ นั่นก็คือการที่เราต้องสวดมนต์ค่ะนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือ เป็นกิจวัตรนะคะ ประจำวันนะคะ ของเราสองคนตายายนะคะท่านผู้ชมมาเรามาสวดมนต์แผ่เมตตาเจริญอานาปานสติกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะขึ้นไปบนที่นอนนะคะ เราก็จะเปิดม่านกันค่ะนี่ <laughs> นะคะผ้าม่านยังไม่เสร็จโอ้ยอยากให้ผ้าม่านเสร็จจังเลยนะคะมา เอ้ย นี่ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ได้เวลาทำหน้าที่นะคะ ที่มีต่อตัวเองนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ สวดมนต์ เนี่ยท่านผู้ชมดูดิเปิดหน้าต่างตรงนี้นะลมบนรถบ้านนะแบบเย็นสุดๆเลยอ่ะนี่ท่านผู้ชมดูเพราะให้ท่านผู้ชมดูนิดนึง นี่นะคะ คือเปิดหน้าต่างด้านเดียวค่ะ แล้วเวลานอนนะคะ ไม่ต้องเปิดพัดลมเลยค่ะท่านผู้ชมอากาศถ่ายเท แบบเย็นสบายสุดๆเลยพ่อถอยจนไปจนสุดนั่นเลย นี่นะคะ โอเคมาได้เวลาสวดมนต์แล้ว โอเคค่ะท่านผู้ชมนะคะ หลังจากที่เราสวดมนต์นะคะแผ่เมตตาเจริญอานาปานสติเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้เวลาพักผ่อนแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็คือวันนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยว่ากันใหม่นะคะราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคน บ๊ายบาย โอเคดูแลตัวเองด้วยทุกคน อ่ะพ่อปิดม่านเลยจ้า ปิดไฟเลยพ่อปึ๊บ โอเคเดี๋ยวพ่อมานอนหน่อยเนอะ
อืม
ดึกแล้วนะ
โอเค